โอ้สุดยอด
เฮ้ยทำไมลองโซ่เอ้ยทำไม
ทำไมแอนเดอร์สัน
อันอันนี้ทำไมอันนี้ทำไมเดซันแม่งหล่อขึ้นเลย
เออหล่อขึ้นเยอะเลยเนี่ยสุดยอดดูดูโรนลโดดูโรนลโดโอ้โห ตูนผมบอกว่า Man of the Match เป็นเด็กอาหน้าตาอย่างงี้เว้ยแต่ทำไมกลายเป็นกาซิยาส โอ้สุดยอดเลย
แต่มันคือคาซิยาใช่ไหม
เออแล้วทั้งที่คือไอ้นักเตะพวกนี้อยู่ทีมมันหมดเลยนะเว้ยตูน แต่ไม่กลายเป็นพวกนี้เฉยเลยอ่ะโอ้โหดูดูเวทบาวงอ นะครับ เฮ้ยตูน
อ่ะ
จริงไอ้ เบนเนี่ยมันต้องมันต้องหน้าขาวแล้วก็ดูหล่อนี้ใช่เหรอวะ
เออ
สุดยอดเลยครับแหม่ เอาฟานเบอร์ซี่มาตูแต่เป็นลูนี่เฉย เอาละเอาละ
เอกไว้เขาทำสปาใหม่เว้ย
เกมหมดตัวละ
ถ้าถูกใจ